สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมขวัญชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่โชว์รูมเนาะวันนี้ออกหน้างานนะครับ วันนี้นะครับผม นำรถนะครับมาให้ลูกค้านะครับ ทดลองใช้งานนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว FXZ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นรถมิกเซอร์นะครับ หรือที่เรียกกันติดปากตามภาษาชาวบ้านก็คือรถโม่ปูนนะครับสำหรับโม่ปูนคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของสเปครถสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ ISUZU ของเรานะครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมีรถมิกเซอร์แล้วนะครับ ถ้าเป็นหกล้อเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็จะมีตัว เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ที่เป็นโม่ขนาดเล็กนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ โม่ขนาด สาม คิว ถึง สี่ คิว นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพี่ใหญ่นะครับ เจ้าตัว FXZ นะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับจะแบกโม่ขนาด หก คิว ถึง เจ็ด คิว นะครับ แต่อันนี้เนี่ยที่เราเอาให้ลูกค้ามาทดลองนะครับ ก็จะเป็นขนาด หก คิว นะครับ อันนี้เนี่ยผมเบิกรถมาจากทาง ISUZU ตีเพชรนะครับ จากทางกรุงเทพเลยนะครับ มาให้ทางลูกค้าเนี่ยได้ทดลองใช้งานนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาหรือว่าไม่เอานะครับ อันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้างานนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเรา โหลดปูนนะครับ มาจากทางแผ่นปูนนะครับ แล้วก็ขับมาลงที่หน้างานจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของหน้างานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ทีมงานนะครับ ทีมงานเสียงอีสานของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโม่ปูนสักนิดหนึ่งนะครับ โม่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโม่ขนาด หก คิว นะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เจ็ด คิว เนี่ยอาจจะต้องคุยกับทางขนส่งในจังหวัดนั้นๆนะครับ ตอนนี้ก็ทางพี่แกก็กำลังจะเร่งเครื่องนะครับ เพื่อที่จะ ทำการเทปูนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นโม่ หก คิว นะครับ จากบริษัทของลิฟแฮร์นะครับ หรือว่าถ้าทางลูกค้าอยากได้เป็นโม่ของที่อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไทยรุ่งเอง หรือว่าของวาฟาหรือแม้แต่ค่ายอื่นๆนะครับ ที่ ที่ลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปช่วยทางทีมงานนะครับ ในการเทปูนก่อนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจเจ้าตัว FXZ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าคันนี้นะครับ ตัวถังมิกเซอร์นะครับ แล้วอยากจะนำรถนะครับไปทดสอบที่หน้างานจริงนะครับ ว่าสมรรถนะของรถเป็นอย่างไรนะครับ ออกหน้างานจริงได้หรือเปล่านะครับ อัตราเร่งเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางผมนะครับ ขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ยินดีให้ข้อมูลนะครับ ซึ่งสำหรับเรานะสำหรับอีซูซุนะครับสำหรับอีซูซุนะ ไม่เฉพาะเจ้าตัว FXZ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ที่มีรถให้ทดสอบนะครับ ของเรานะครับมีรถให้ทดสอบแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่เจ้าตัว สี่ล้อจัมโบ้นะครับ เอ็น แอล อาร์ นะครับ รวมไปถึง หก ล้อขนาดกลาง หก ล้อขนาดใหญ่ สิบ ล้อนะครับ คือเรามีรถให้ลูกค้าทำการทดสอบ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถนะครับสำหรับผมนะครับ วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ